สั่งได้ค่ะ แยกน้ำหรือยำเลยหนู เท่าไหร่คะ 100ค่ะ
ยำหมูยอไข่แดงเค็ม
หนึ่ง จ้า
เดี๋ยวแอดต้องถอยหลังมานิดนึงครับเดี๋ยว น้ำยำลั่น
ว่าไงจ้า
เอาปูม้ากั้งแล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะ
สองอย่างนี้คือ100 บาทนะครับถ้าอย่างเดียวเนี่ย50 บาทถ้าเป็นยำมะม่วงเนี่ย ก็เริ่มต้นที่30 บาทเนาะ
ใส่เผ็ดหวานเนาะ
แซ่บซี๊ด ยำมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับ จะขายตลาดมืดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
ใช่ค่ะ
มาแซ่บกันได้
หนูว่าเผ็ดหวานเหมือนเดิมเนาะ จ้า วันนี้เอาเป็นมะม่วงหรือข้าวโพด มะม่วงอย่างเดียว
ใครที่จะมาทานเนี่ยทักเข้ามาได้นะครับที่เพจเพราะว่าแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้น้ำเปลี่ยนทิศนะครับ สายน้ำเปลี่ยนทางเรือก็ไม่ค่อยจะออกกันเนาะเพราะออกไปแล้วก็จะวืดนะครับ ออกไปก็จะได้แต่ความว่างเปล่ากลับคืนมานะครับ เรือก็เลยไม่ค่อยออก แม่ค้าบอกว่า กว่าจะได้ของมาขายนี่ก็ต้อง ใช้วิชาตัวเบากันหน่อยนะครับ นี่ครับกั้งปูม้าสองอย่าง100 บาท ส่วนถ้าใครอยากทานพิเศษก็สั่งได้นะครับ แล้วก็นี่ พริกนี่สีสัน ซีดสมชื่อร้านแน่นอนนะครับ อ๋ออันนี้เพิ่มไข่แดงด้วย อย่างนี้ก็คือ
150
150 บาทนะครับ โอ้โห พริกนี่จ้วงกันไม่ยั้งเลยนะ
น้อง อันนี้เผ็ด
เห็นรสจัดเลยเนาะ
น้องสั่งเผ็ดค่ะอันนี้ลูกค้าประจำ
ครับ นี่นะฮะโอ้โหนี่ กระมังนี้ คุ้มๆจุกๆครับ150 บาทเท่านั้น ข้าวโพดมะม่วงเลือกได้นะครับหรือจะเอาเป็น2อย่างเลยก็ได้แม่ค้าใจดีไม่ห่วงนะครับ ยอด
ร้อยเผ็ดกลางนะคะ
ชมกันต่อครับแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรีอันนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาทจ้า
นี่ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษเนาะ
ค่ะ
100 บาทก็ นี่นะครับ มะม่วงเส้นสวยแบบนี้ก็คือ ผู้ช่วยมือโปรนะ ถ้าเป็นช่วงเหตุการณ์ปกติเนี่ยบัตรคิวนี่ วันหนึ่งนี่
สั่งได้นะคะ
หลายร้อยคิวนะครับ
ก่อนยืนรอสั่งเลยจ้า สดเนาะ มีสดมีสุก สดเอาสด เป็นมะม่วงข้าวโพดหรือเปล่าคะลูกค้า ใส่ทั้งมะม่วงข้าวโพดเลยเนาะหรือมะม่วงอย่างเดียว ปกติ ค่ะปกติเป็นมะม่วงเนาะได้
นี่คือกุ้งอย่างเดียวก็สนนราคา50 บาทเลยครับ ดูนะครับ กุ้งนี่ ไซส์กำลังทานเลยนะครับ ก็ที่ร้านใช้เป็นกุ้งทะเลนะครับ
สั่งได้เลยค่ะ เสิร์ฟแล้วก่อนนะคะมีหลายอย่างนะ มะม่วงกุ้งสดยำเลยนะ เผ็ดกลาง จ้า ได้คนละครึ่งสแกนด้านข้างเราได้เลยจ้า
มาร้านนี้ไม่ต้องกลัวนานนะครับถ้าคิวไม่เยอะเพราะแม่ค้าทำเร็วมาก
สั่งได้เลยนะคะคิวยังไม่เยอะนะคะ
มี FC จากโซนภาคใต้บอกว่าแถวภาคใต้ไม่มีแบบนี้เลย อยากทานมากนะครับ
ไก่ทอดไหมคะเลือกได้ถามได้เลยพี่เลือกก่อนเลยค่ะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งค่ะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า50 บาทมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะเลือกดูก่อนจ้าดูเมนูด้านข้างได้เลยค่ะพี่ หอยแครงใส่มะม่วงหรือข้าวโพดคะข้าวโพดจ้าเผ็ดกลางนะ ยำไปเลยไม่ยากนะคะ โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวตัวเองรับตั๋วไปหน่อยนะคะหอยแครงป้าฉีกตั๋วไปตรงที่เขาไปก่อน50 บาทค่ะลูกค้า เดี๋ยวมารับของเอาตั๋วมาเอานะคะ
เดินผ่านกลางตลาดมา
หอยนางรมต่อจ้า พี่เน่งแคงข้าวโพด นางรมกลางเนาะ นางรมกลางต่อจ้ะพี่รบกวนชำระด้านข้างได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้ถ้าไม่มีฝนก็ไปได้
แค่50 บาท แคงข้าวโพดยำเลย ต่อนางรมพี่เขา สั่งได้นะคะเดินเข้ามาสั่งเลยนะจ๊ะ
ยำหอยนางรม นางรมอย่างเดียว ยังไม่ได้ตรวจเนาะยัง เอาเผ็ดไหมกลาง ยำไปเลยเหรอคะหรือว่าแยก
ถ้าพร้อมก็ทักเข้ามาในเพจได้
ใช่น้องบอกอยากได้ภาพเช้าๆอ่ะประมาณกี่โมง เพราะน้องมาถึงก็ประมาณหัว6 โมงอ่ะ
เช้าผมว่าน่าจะไม่ทัน เช้าไม่ทัน ต้องสายหน่อย
7-8 โมง โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่บอกที
เช้ากลัวจะลุกขึ้นไม่ไหว
เพราะว่ามัน
หอยนางรม 50 บาทนะครับ
พ่อให้เบอร์ไป มีทั้งสองเบอร์ สั่งได้ค่ะยำไหมคะ หมดคิวหรือยัง
ไก่ทอดไหมคะถ้าได้ถามได้นะ
แซ่บซี๊ด ยำมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจร้านเลยนะครับ พอร้านขายหรือไม่ขายหนีเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ ทางร้านจะแจ้งนะครับ
เรือหนีไหมคะแม่ค้าไม่ได้หนี
สวัสดีค่ะ ไก่ทอดไหมคะได้มาถามได้เลยค่ะ
สแกนเหรอคะสแกนรอได้เลยจ้า จ้า50 บาทค่ะ
โอเคครับก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรีคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สั่งได้ค่ะยำไหมจ้า